ครับพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี่โผใหญ่ครับ เจอกันแล้วครับ อีกคลิปหนึ่ง อาหารอีกชนิดหนึ่งนะครับ ขอขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามพ่อใหญ่อ้วนนะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามโมทนาบุญนำพ่อใหญ่อ้วนอ้าวคือว่าโมทนาบุญ บางคนอาจสิบ่ฮู้ คือว่าตอนนี้คลิปนี้สิเฮ็ดอาหารไปถวายพระนะครับ แกงหน่อไม้แกงไปแล้วนะครับแล้วก็สิเฮ็ด แกงขี่เหล็ก อีกอย่างหนึ่งไปถวายพระวัด ปัญญานันทาราม คลองหกปทุมนี่แหละครับ มื้อนี้นะครับก่อนอาหารเพลนี่แหละ เดี๋ยวกำลังเฮ็ดตอนนี้ก็สิท่านอาหารเพลอยู่ดอกเพราะว่าตื่นแต่เช้า สำหรับแกงขี่เหล็กมีอย่างแน่นะครับ ตะไคร้ นะครับตะไคร้ อันนี้พริกใส่น้ำกันไปเลย แล้วก็ หอมทุบหอมแดงครับแล้วก็ลูกโดดนี่ครับ อันนี้คือเครื่องนะครับเนาะเครื่องที่ใส่แล้วก็ขี่เหล็ก แล้วก็ผักอีตูก็ต้นหอม เครื่องปรุงก็มีปลาแดกเกลือชูรสนะครับมีแค่นั้นอ่าบัดนี้ก็ตามไปที่เตาพี่น้อง ยานั่งอีกอย่างหนึ่งเริ่มบอกเริ่มบอกยานั่ง นี่ยานั่งครับตอนนี้ต้มแล้วรอให้เดือด พอเดือดแล้วก็สิใส่ เครื่องลงไป ตื่นแต่เช้ามื้อนี้ก็ มือจักหน่อยเอาไฟไป กำลังเดือดครับแป๊บเดียวเร่งจักหน่อยก็ได้ อันนี้ก็เป็นอาหารที่ไปถวายพระครับก็สิมีหนึ่งปลาตำบักหุ่ง ลาบปลา ปลาแดกแก้ว ตำบักหุ่งหรือตำบักทั่วสักอย่างนี่แหละครับเบิ่งซะก่อน ก็แบบนี้แหละครับ เป็นอาหารเล่าๆบ้านเฮาแซ่บๆพอยังอ้วนมีโอกาสได้ไปทำบุญกัน นี่ครับใส่ลงไปเลยเดือดแล้ว หอม เนี่ยครับ ให้น้ำเดือดๆซะก่อนนะครับเด้อจึงใส่อย่างอื่นลงไป เอาเบาไฟจังน้อยละบัดนี้เดือดแล้วเริ่มเดือดแล้วแป๊บเดียว เตาไฟอ้วนมาตรฐานพูดพูด โดนๆก็ได้มีโอกาสเฮ็ดกับข้าวไปถวายพระเนาะครับเนาะก็เต็มที่ น้ำปลาแดกครับ ก็สิเป็นปลาแดกต้มเลยครับบ่เป็นปลาแดกธรรมดาบ่เป็นนั่นเด้ครับ เห็นน้ำน้ำเลยคือเป็นปลาแดกต้ม ชูรสครับ เดี๋ยวใส่จังหน่อยสักก่อนเดี๋ยวจังซิมดิพอจะอ้วนมักซิมเนาะขาดหยังก็ค่อยเติมพอไปอ้วนกินจืด บ่อยากใส่เทื่อเดียวมันใส่เทื่อเดียวแล้วมันกินจืดแล้วมัน คันเข้มมากอ่ะพออ้วนบ่ค่อยมักเข้ม เพราะพ่ออ้วนบ่เป็นคนเข้ม อ่าครับรอให้เดือดครับ บ่ครับเดือดแล้ว สำหรับแกง ผักขี้เหล็กนะครับนะแกงผักขี้เหล็กสิบ่เฮ็ดน้ำหลายครับ สิเฮ็ดแบบสูตรที่พ่อแม่เฮ็ดให้กินสมัยนั้นครับเฮ็ดข้นๆนะครับสิเฮ็ดข้นๆมันจังแซ่บ เดือดแล้วครับแต่ว่ารอให้เดือดให้หอมซะก่อน มันบ่ทันได้หอมเท่าใด ใส่ลงไปครับนี่ครับผักขี้เหล็กอันนี้ต้มแล้วเด้อครับ บ่ได้หาเองหรอกครับไปซื้อเขามา เบิ่งซะก่อนว่ามันสิ หลายส่ำใด แตะออกซะก่อน พอแล้วล่ะครับส่ำนี้ล่ะพอดี เหลือหน่อยนึงนี่ครับเหลือไว้สมือรุ่น ครับกำลังเดือดครับ สำหรับพ่อใหญ่อ้วนแล้วนี่ครับแกงผักขี้เหล็กนี่ครับพ่อใหญ่อ้วนมักขมขมจักหน่อย คันจืดซะเลยพ่อใหญ่อ้วนก็บ่มักบ่แซ่บพ่อใหญ่อ้วนว่าต้องออกขมขมจักหน่อย อันนี้ก็ไปซื้อเขาเจ้าต้มมาก็บ่ขมเท่าใดดอกแต่ว่าก็ก็พอกินอยู่ คันจืดหลายบ่แซ่บโลดไปซื้อเขาเจ้าเฮ็ดให้กินแล้วโอ้จืด แล้วคนมักขมเนาะไปกินจืดๆมันบ่แซ่บ เนี่ยครับใส่น้ำซ้ำนี่ล่ะบ่ต้องไปใส่หลายเนี่ยครับน้ำก็พอได้จ้ำนี่ล่ะ แต่ว่าคันได้คุยตอนมันน่ะมันแซ่บ เดี๋ยวถ้าปล่อยให้เดือดดีๆแล้วก็ใส่ต้นหอมครับ ผักอีตูลงไปก็จบซีมเบิ่งก็แล้วแล้วครับบ่ยาก ก็ลองเฮ็ดกินเบิ่งนั่นล่ะพี่น้องแต่ว่าล็อตนี้คลิปนี้ก็โมทนาบุญเอาเด้อครับเด้อ โมทนาบุญกับพ่อใหญ่อ้วนเอา เอาไปถวายพระ เฮ็ดไปถวายพระซื่อๆมื้อนี้ทำบุญ แต่บ่มีหยังหรอกครับก็ไปเจอครูบาอาจารย์เพิ่นก็อยากเฮ็ดไปถวายซื่อๆไปเจอเพิ่นมื้อวานนี่ล่ะก็เลยว่ามื้ออื่นเช้าก็สิเฮ็ดกับข้าวมาถวายก็เลยบอกระวางสิ เราว่าเป็นอาหารลาวๆได้บ่ว่าซั่นว่า โอ้ยพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี่โผใหญ่ก็เฮ็ดลาวๆอยู่แล้วก็ได้อาจารย์ก็เลยว่าซั่นดอก นี่แหละครับก็เลยสิเอา ไปถวายเพิ่นนี่ละเพิ่นสิฉันจักองค์ก็เรื่องของเพิ่นละ นั่นแหละครับเต็มที่แล้วบัดนี้เดือดแล้ว บึมๆแล้ว ขมๆจังน้อยก็แซ่บ <laughs> บ่ได้ซิมแล้วครับเดี๋ยวให้เดือดสักพัก ให้ลูกโดดพ่อโดดเพิ่นสุกซะก่อน กำลังหอมครับ อันนี้บ่ได้ใส่ข้าวเบื่อได้ครับนะมันบ่คือแกงหน่อไม้เด้ อืม เด็ดขาดอยู่หรอก วันนี้ก็ คือสุกแล้วล่ะพี่น้องสิขอซิมสักก่อนบัดนี้ว่าสิขาดหยังบ่ อืม ขมบ่พอดีบ่จังซี่นะครับ โอ้ครับ ใส่ปลาแดกอีกก็หน่อยแซ่บเลยบัดนี้ นี่ครับ พอเลยบัดนี้แซ่บ ปึ๊บแน่นอน มาที่ส่วนที่เหลือครับต้นหอม ผักอีตู เนี่ยใส่ลงไป เป็นอันว่าแล้วนะครับเนาะเรียบร้อย เนี่ยครับเรียบร้อยแล้วคลุกให้เข้ากัน นะครับ วันนี้ก็แล้วครับก็สิเตรียมมาไปถวายพระแล้วครับ พ่อแม่พี่น้องแฟนพ่อใหญ่อ้วนกับโมทนาบุญเอาด้วยครับนะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ